ค่ะ
Like,
ค่ะ ตอนนี้นั่งเรือค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ
unfassbar.
นี่
Ich persönlich
ไปนั่งเรือไปเกาะมาโซโบนะคะเนาะ มาโซโบไปมาโซโบ
Behörde hier, oder?
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วค่ะ โบกเมื่อเห็นเรือลำนั้นนะคะ
Aber kommerziell voll daneben, aber alles
โอ้ยขันกล้องหลุดมือลงนี่ก็สิคักเนาะค่ะเนาะ แฟน
Aber, aber trotzdem schon wieder mehr Leute hier.
สะพานที่เห็นเนี่ยคืออัน รีไอโต้นะคะเนาะ เบิ่งจากอีกด้านนี้ รีไอโตรีไอโต ค่ะเรือแท็กซี่อ่าไปมาโซโบ
China?
Taxi, wie viel kostet das hier von มาโซโบ
Was?
Für Taxi?
Weiß nicht, hundert oder so.
Hundert.
Ja, weiß ich nicht.
ค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เวนิสเวนิส ถ้าภาษาอันเยอรมันเขาเจ้าเอิ้นว่าเวนเวเนดิชนะคะเนาะ อันนี้เป็นเรือโดยสารค่ะ เรือโดยสาร นี่น่าจะเป็นพวกสถานทูตที่ยังสินะ
Das, äh, was das Gefühl hat, dass du ewig drüber mit dem großen Ballsaal. Das ist das wunderschöne Lage. Das ist ziemlich Norden eigentlich, ne? Das ist gut.
Ja, das soll die gut
แฟนกับหมู่เพิ่น
Unser Nachbar, der baut ein paar sechzig Zimmer,
ค่ะ คนขับคนหนึ่ง
Kloster, gerechnet sechzehn Millionen Baukosten und haben einen Vertrag mit eins Komma drei fünf Millionen haben. Das ist unglaublich.
เดี๋ยวมื้อนี้ไปมาโซโบไปพักกันบ้านบ้านหมู่แฟนขึ้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีบ้านอยู่พุ่นเดี๋ยวพักบ้านเพิ่นค่ะ
Ein
Lobo,
No.
Lobo.
Many years, ten years. Geht gar nicht.
Ja, und Renovierungskosten zwanzig Millionen.
Rauskommen.
โอ้
Riesen.
Liege.
Wie viel kostet das?
Weiß nicht, kann man, kannst du kaufen?
Zehn Jahre leer.
Steht schon zehn Jahre leer.
อ่า
Das geht bis da hinten.
โอ้ อันตึกหลังนี่ว่างไหมอันสิบปีแล้วค่ะ
Eine super schöne Immobilie.
Zum Reparieren mindestens zwanzig Millionen.
แค่อันค่าตกแต่งซ่อมแซมนี่ประมาณยี่สิบล้านยูโรพะนะ โอ้ เห็นห้างๆเห็นเป็นยังซี่นี่อันเขาเจ้าบ่แม่นห้างเด้ค่ะข้างในเขาเจ้าบ่ได้เป็นยังซี่เนาะค่ะเนาะ
Der Nachbar.
คือว่าเขาเจ้าบ่ให้สร้างใหม่เขาเจ้าให้อันรักษาเอาของเก่า ขัดแม่นสร้างมาแบบขัดแม่นสร้างขึ้นมาใหม่กันให้เป็นแบบเก่าเนาะค่ะเขาเจ้าอนุรักษ์เนาะค่ะ
Ich habe es gesehen, da kommt auch Wir haben wir können ja, wir können ja maximal fünfzehn Millionen Schulden drauf. Verstehst du? Die wir für kleines Geld wieder zehn. Keine, wenn es auch nicht kommt, egal, die vermieten wir das.
Gut, aber
Wollen ja. Aber wenn wir einen finden, der uns eineinhalb, zwei Millionen gibt, locker, wenn wir glücklich sind. Immer Was willst du denn noch? Weil die Nutzung Also egal was passiert, wir haben keine Schulden drauf. Keine, wir haben sie mit Eigenkapital bezahlt. Die beiden haben Geerbt, wir haben keine Schuld. So, fünfzehn Millionen müssen wir zum zweiten Prozent finanzieren. hundert Prozent mit meinem Geld. Gute Lage, ne? Das ist
ไปค่ะบัดนี้ เรือเริ่มเร่งเครื่องแล้วค่ะ เริ่มออกจากตึกเริ่มออกจากบ้านคนเริ่มเร่งแล้ว อันนี้จะเป็นเรือแท็กซี่เนาะค่ะเนาะ เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันกลางปี
Der Arbeit.
เขามานั่งข้างในแล้วเขาฮ้อนแน่แล้ว พูนล่ะค่ะ เดี๋ยวเห็นแวบๆตรงที่ห้องพักเนาะค่ะเนาะ ยันเด้อยันเป็นแม่ฮัง <laughs> พี่น้องคะเกาะที่เขาเหลียวเห็นอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดแก้วนะคะเฮ็ดแก้วส่งออกทั่วโลกจังซี่นะคะแก้วฝีมือแบบ แต่ว่าแพงๆนะคะ มีแต่งามๆมีชื่อเสียงค่ะ มันมีอันทั้งหมดร้อยกว่ากอพุ่นเด้ค่ะกอเล็กกอน้อยกอน้อยกอเล็กเขาสิไปอีกสองกอเนาะค่ะ Ähm, fahren wir nach Masobo, ja?
Ja.
Und dann nach hinterher laufen wir zum
Oh, äh,
Bolano.
ja.
อ่าไปมาโซโบพักอยู่มาโซโบหนึ่งคืนแล้วกัน สิพักกันไปหาย่างเล่นอยู่อัน โบลาโนนะคะเนาะ โบลาโนมันเป็นอันตึกที่อัน เขาจะไปถ่ายหนังหลายๆที่มันนั่น เป็นสีนั่นสีนี่หลายๆสีเนาะค่ะเนาะนะฮักนะฮักค่ะ ตอนนี้เรือเรือมันเริ่มบูดเองแล้วคลื่นมันแห้งแล้วค่ะ เออเออเออ ม่วนดีเด้อค่ะ ไปเร็วๆเลยค่ เสียงเรือสิหนวกหูเนาะค่ะเนาะพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ยามเรือมันกระโดดแฮงๆขึ้นแฮงๆก็ม่วนดีเนาะค่ะน่ะ ค่ะนี่ค่ะหลังนี้ หลังนี้ทั้งสองฝั่งเลยเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นค่ะ
Is uh, is normal to vendemmia in September.
นี่ก็แม่น
September.
September.
Yes, but it's not.
Normal jetzt Salt, Tale.
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ประจำเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นอยู่เบอร์ลินอยู่เยอรมัน
Brunello Montalcino. Sassicaia.
มีตั้งแต่คนเฝ้าสวนให้เพิ่น
Brunello.
เฝ้าบ้านมีแต่คนเฝ้าบ้านเฝ้าสวน นี่ สวนกว้างกว้างเลยค่ะ <laughs> ไปแล้ว ค่ะ
Here comes the star.
ไปแล้ว
Go photo to uh, Uta, Uta, yeah.
Uta. Ja, ja, ja.
Uta e Maxi. Ciao, ciao.
เจ้า Das nicht?
Nein, nein.
Es ist sehr schön, ne? So wie immer.
Ja.
นี่ค่ะบ้านเพิ่นก็สิมีจั่งซี้นะเพิ่น คนรวยเนาะค่ะเนาะ ซื้อถิ่มไว้ซุหม่องซุบ่อน
Ding, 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 ding.
Hat jemand immer hier, ja?
Was denn?
Put, äh, hat jemand immer hier, ja?
Nur die, die, hier, die passen hier auf, der Hausmeister oder wie sagt man?
Hausmeister in.
Gianluca und Rosella.
Mm.
Ja, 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 ja. Sonst sieht's ja anders aus, wenn das nie äh,
Ja.
Für Willi Wacker.
Oh, Wauzi. Erdbeeren, alles da.
โอ้
Alles da.
อืมผลไม้พ่อบ้านแม่บ้านเพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะค่ะ
Ja.
เพิ่นมีคนเฝ้าอยู่สองคน
Wo nächtigen wir heute? Drüben oder wie ist geplant?
Hier ist ja keiner hier sonst.
Ach so.
Äh, hier in Max
Ach so.
Schlafzimmer.
Okay.
So.
เนี่ยค่ะพักนี่เนาะบ้านหมู่เพิ่นค่ะ
Wollen wir nicht weit laufen?
Ah, siehst du, da war Herr Baccioli wirklich, Bacciolo wirklich da. Jetzt haben sie es ein Stück versetzt.
Was denn?
Das hatten sie abgebaut, weil er die Schotten gemacht hat.
อื ม
Ach so.
Und dann haben sie festgestellt, dass die, das Feeling nicht mehr passt.
ค่ะ บ้านเพิ่น
Ach hier, die, die.
มันก็สิมีสวนนั่น
War zu dicht dran.
Ja, ja.
Dann habe ich gesagt, das muss repariert werden, das geht so nicht.
สวนบักอันบักองุ่นนะคะ
Das will ich da dran haben.
ต้นพิลาสองต้น ไว ทอมยะ
Oh ja, dann. Hm?
ไวทอม
Ja, ja, das alles, ne?
อืม สวนองุ่นเราค่ะเราก็มี
Und hier, guck mal, die Feigen,
คนงานเฮ็ดไว้
wie das wächst. Das gedeiht hier ganz gut. Das haben wir jetzt alles neu gepflanzt hier.
อืมเราบอกว่า
Melisse und
Ja, da war er letztes Mal dabei, wo wir hier waren.
Lavendel.
ปลูกทุกอย่าง ใหม่ เบิด
Das hat er da eingepflanzt.
แล้วเพิ่นมีคนเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
Guck mal, da sind deine Pflanzen, die vom Balkon.
โอ้ยา
Ja. <laughs> Hat Varan ja auch sowas.
Lavanda.
ลาเวนเดอร์ยาลาเวนเดอร์ <laughs> เราปลูกต้นลาเวนเดอร์
Und guck, da ist die ganze Hecke im Arsch. Ne?
Ja, da war ja letztes Mal. Da hat er noch mehr Wein weggeruppt. Ich glaube, da,
Hier die Toten.
da stand letztes Mal stand die tot, glaube ich noch. Das sieht schon leerer aus wie letztes Mal.
Ja, das war aber erst im Herbst.
หลายห้องเลยค่ะบ้านเพิ่นน่ะ
Aber da hat er noch mehr weggeruppt. Ja, ja.
แล้วเพิ่นมีบ้านหลายหลังบ้านหลายหม่องเนาะค่ะเนาะซื้อไว้ซุหม่องเป็นคนรวยไหมค่ะ ลาเวนเดอร์
Da ist eine Mauer hochgemauert.
Oh, guck mal, hier ist ein Baum.
Ja.
Pflaumen oder? Hier, Pflaumenbaum.
Kann sein.
Da habe ich keine Ahnung von. Nee, das ist irgendwas.
Sieht ähnlich so wie. Ah, doch, doch, ja.
Birnen.
Ähm, Baum. โอ้ยอันนี้คือจะมากอกน้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เราหายางเลาะเบิ่งความเรียบร้อยของบ้านเราเนาะค่ะ
Das sind diese, die sind eben später mal gekommen. Und das sind halt die originalen Gebrauchten, ne? Die sind dunkler.
Ja, ja, ja.
Und das hatte die von draußen gesehen,
Oh Gott.
dass das dunkler aussieht. Aber ich kann ja nicht die ganze Mauer da abreißen.
Nee, hier. Dampfstrahler drauf, dann sind die auch wieder hell.
Nee.
<laughs> Das, äh, letzten Monat oder so gesehen.
Ja, und dieser Bereich hier, ne?
Ja.
Der war ja eingespundet.
Ja, ja.
Und das hatten die mir als Reparatur verkauft.
Ja.
Und hier waren solche Löcher
เบิ่งค่ะ
im Fundament.
Ja, ja.
Und da habe ich gesagt, das müsste zu
ย่างรอบสวนนั่น
Hier Gewässer.
องุ่นเราเนาะค่ะ
Es ist zum Weinen.
Ja, deswegen heißt das auch Wein.
Aber guck mal, das ist jetzt.
เป็นตาอยู่ดีเนาะค่ะ เป็นตาปลูกผักปลูกหญ้า จักเราปลูกอีหยัง โดนๆเพิ่นสิมาเทื่อนึงเด้อค่ะนี่ อยู่นี่ก็มีแต่คนดูแลเนาะค่ะ มีแต่คนอืมพ่อบ้านแม่บ้านอยู่ บ้านเพิ่นน่าอยู่น่าอยู่ค่ะ หังแพงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เตาผิงเพิ่นผิงได้อีหลีเนาะค่ะ
Und was die eben unten haben, hier, das hat der Junge nicht.
บ้านคนรวย เนาะค่ะเป็นซี่เนาะค่ะ
Das sind richtige Ringe.
ซื้อถิ่มไว้
Und hier sind eben die zusätzlichen Verriegelungen, sodass du da
Sind die Fenster vom Material unterschiedlich?
โดน โดนโดนเพิ่นสิมาเทื่อนึงเนาะ ค่ะ
Das ist Eiche hier.
ฝั่งนี้กับเตานี่ก็ใช้ได้ฝั่งนั้นก็ใช้ได้เนาะค่ะ
Von der Form oder so?
Ja, das ist hier Eicheholz. Das ist natürlich das teuerste.
Ja, ja.
So, und wenn du den Hebel ziehst, kannst du das Fenster halt öffnen.
Ja, Eiche ist immer teuer.
Ja klar, was am langlebigsten.
เบิ่งกลับมาฮอดแล้วค่ะ
Das sind original
เราพาขึ้นมานอน
nachgebaute, aber in Murano gefertigt.
Das Aircon?
อันนี้ จะเป็นห้องทั้งเบิดนี่เป็นห้องของลูกชายแล้วเนาะค่ะเนาะ
Dieses ist Temperatur zwanzig.
Ja,
Man macht auf ein und der Tannenbaum ist voreingestellt.
ja. Ist das Lufttrockner?
Was also nur noch auf... Hm?
Tannenbaum ist Lufttrockner.
Tannenbaum ist leise.
โอ้
Ah, okay.
โอ้ guck mal da Licht
Ja, ja.
Chandelier Pink Farbe.
Es, es gibt
Ja, sowas haben wir auch. Und dazu gehört jetzt ein Kasten draußen irgendwo, oder?
unten.
Oder unten?
Der große unten.
Ist er für mehrere oder nur für eine?
Für drei.
เดี๋ยวลงไปก็ไป เห็นสวนแล้วเนาะ
Ach so, wir haben eben eins eins.
ค่ะ
Ja, und hier ist einer für drei.
Ja.
Und jetzt spitzt man deine Öhrchen.
โอ้ น่า ฮักดีค่ะ
Ja, man hört nichts. Ja, das ist
Es ist die leiseste Klimaanlage der Welt.
klar, weil mir, mir ist sie laut und deswegen mache ich sie auch schon aus. Da kann ich auch
Da, da kannst du echt
นี่
schon dreimal
schlafen.
เป็นห้องนั่งเล่นนะคะเนาะ
schlafen.
Das ist so geil, das Ding.
Ja. Und das kostet dann aber zwei Scheine, oder wie?
Da kommst du nicht raus.
Ne? Okay.
Aber das ist die beste Technik. Aber der wirbelt nur um, ne? Das ist kein, äh, kein Duct sozusagen, kein Kanalsystem.
Ja, ja. Ja, klar, klar, klar.
Ne? So, und dann äh, Fernsehen.
โอ้ guck mal hier ist kleiner Küche.
Ach so. Aber vielleicht gibt's die in Italien. In Deutschland per Satellit kriegst du nicht.
โอ้ โอ้น่าฮักดีค่ะน่าฮักดี
Ja.
Das ist der deutsche Satellit.
ยะ
Echt? Nee, Fox. Du, ah, du kriegst nicht Fox News, du kriegst den anderen Fox. Die normalen Nachrichten kriegst du, glaube ich, nicht.
ปิดไว้ นะคะยามนั้นก็ปิด ไว้
Ja, ich gucke, wir gucken.
เพิ่นมีลูกชายผู้เดียวค่ะ
Kollege verschrieben bei der Anmeldung. Frau Neufeld, noch einmal, das war kein Versehen und niemand hat sich verschrieben. Sandy war seit Jahren der einzige Schüler, den niemand wollte im Austausch. Alle wollten immer nur die
So, mal gucken hier. Brauche ich nicht.
ของนางเล่นเพิ่น Wohnzimmer ist sehr sehr Luxus, ja.
Mhm.
<laughs> Aber hier Kamin
Mhm.
kann man so wirklich benutzen oder?
Ja, ja.
โอ้ใส่ได้ค่ะ เตาไฟเพิ่นเพิ่นบ้านเพิ่นหรูหราเนาะค่ะหรูหราหมาเห่า ตกแต่งค่ะพี่น้องค่ะมาฮอด มาโซโบ แล้วก็ฮอดหม่องอยู่หม่องเซาแล้วกะพาพี่น้องมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สินอนนี่ค่ะ นี่หม่องนอนเนาะค่ะเนาะหม่องกินข้าวกินน้ำกินข้าวกับกินร้านอาหารคือเก่าค่ะ พาพี่น้องเบิ่งซื่อๆคนรวยค่ะสะออน <laughs> พระเจ้ามีบ้านหลายหลังจะว่าอยู่ประเทศใดแน่เนาะค่ะหม่องนี้เป็นหม่องนั่งเล่นเพิ่นค่ะนี่ก็ห้องน้ำเพิ่นนะคะดูแลโอ้ยแฟนเฮ็ดไปทั่วไปทีบ Hasi, guck mal, was machst du so?
Was?
Geht nicht.
Ja, aber jetzt kommt doch keiner. Wir können das doch. Das hing, ach so, hing hier, da.
Ja, ich weiß. <laughs> Ich weiß.
Ist doch egal, Mann.
<laughs> Die mag ganz perfekt, ganze Schut. โอ้รำคาญรำคาญพ่อใหญ่หาเนี่ยสกปรกใหญ่นี่สังเว้ยจมโลด <laughs> สังเว้ยบ้านเพิ่นสะอาดสะอาด เพิ่นมีพ่อบ้านแม่บ้านอยู่เฝ้าพุ่นเด้อค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะคลิปพามาเอ่อเกาะมาโซโบก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ